ยังยังเทวมนุสสานัง มังคลัตถายะภาสิตัง ตัสสะตัสสานุภาเวนะ โหนตุราชะกุเรสุขัง เยเยอรักขกาเทวา ตัตถะตัตถาชิวาสิโน อิมินาธัมมทาเนนะ สัพเพอัมเหหิปูชิตา สะทาภัทรานิปัสสันตุ สุขิตาโหนตุนิพพยา อัปปมัตตาจะอัมเหสุ สัพเพรักขันตุโนสทา ยัญจะโนภาสมาเนหิ กุสรังปะสุตังพะหุง ตันโนเทวานุโมทันตุ จิรังติถันตุสาตะตัง เยวาชราภุชันทชา สังเสทะโชปปาติกา อะเวราโหนตุสัพเพเต อะนีคานิรุปัฏฐวา ปัสสันตุอนะวัชชานิ มาจะสาวัชมาคะมา จิรังติถะตุโรกัสมิง สัมมาสัมพุทธสาสนัง ทัสเสนตังโสตะวันตูนัง มัคคังสันตะวิสุทธิยา ยาวะพุทโชตินานัมปิ โรกะเศรษฐัสสะ สัทธุโน สัมมาเทสิตะธัมมัสสะ ปะวัตตติมะเหสิโน ปะสันนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโต กาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิชชัน เนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตรชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา พระปริตรใดๆ อันเราสวดแล้วเพื่อประโยชน์แก่มงคลแห่งเทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรนั้นๆ ขอความสุข จงมีในราชสกุล เทพเจ้าทั้งหลายใดๆ ผู้รักษาโดยเอื้อเฟื้อ ผู้สิงสถิตอยู่ในสถานนั้นๆ ทั้งหมดอันเราบูชาแล้วด้วยธรรมทานนี้ เทพเจ้าทั้งหลายนั้นๆ จงเห็นสิ่งอันเจริญทั้งหลายทุกเมื่อ จงเป็นผู้ถึงซึ่งความสุขปราศจากภัยทุกเมื่อ อนึ่ง เหล่าเทพเจ้าทั้งสิ้นจงอย่าประมาทแล้วในเรา รักษาเราทุกเมื่อ อนึ่ง กุศลอันใดมากอันเราภาสิทธิ์อยู่ ขวนขวายแล้ว เทพเจ้าทั้งหลายจงอนุโมทนากุศลอันนั้นของเรา จงดำรงอยู่ติดต่อกันสิ้นกาลนาน อนึ่งสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดที่เป็นชลาพุชากำเนิดในครรภ์มารดา ที่เป็นอัณฑชากำเนิดในฟอง ที่เป็นสังเสทชากำเนิดในเหงื่อไคล และที่เป็นอุปปาติกะกำเนิดลอยขึ้น ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีทุกข์ ไม่มีอุปัทวะ เห็นกรรมทั้งหลายอันหาโทษมิได้ อนึ่ง กรรมอันมีโทษอย่ามาพ่องพานสัตว์เหล่านั้น ขอคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันแสดงมรรคาแก่สัตว์ผู้มีโสตวิญญาณธาตุเพื่อความหมดจดแก่สัตว์จงดำรงอยู่ในโลกสิ้นกาลนาน แม้ว่าพระนามพุทโธดังนี้ของพระศาสดาผู้ประเสริฐในโลก ผู้มีธรรมอันแสดงแล้วโดยชอบ ผู้แสวงหาซึ่งคุณอันใหญ่ ยังเป็นไปอยู่เพียงใด แม้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้เลื่อมใสแล้วในพระพุทธศาสนา ฝนจงเพิ่มในอุทกทานตกต้องในกาล จงนำไปซึ่งเมธีดลซึ่งแผ่นดิน เพื่อบังเกิดความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลาย มารดาและบิดาย่อมถนอมบุตรน้อยอันบังเกิดในตนเป็นนิจฉันใด พระราชาทั้งหลายจงรักษาประชาราษฎร์โดยชอบในกาลทั้งปวง